โชว์ต่อไปนี้จะเป็นโชว์ที่ น้องเปอร์รอคอยอย่างใจจดใจจ่อ
จะบอกว่าผมรอคอย <laughs> อย่างเดียวคงจะไม่ใช่แล้วครับคุณอา ต้องเป็นผู้ชายในเมือง Dance City เนี่ยทุกคน
อ้าว แล้วคุณไม่ใช่ผู้ชายเหรอ
ไม่ไม่ใช่ผมคนเดียวครับผู้ชายใน
อ่ะ
Dance City ทุกคนรอคอย
ครับ
ถึงจะว่าได้ครับ
เป็นโชว์ของบาร์เทนดี้ที่แค่มองก็เมาแล้ว
<laughs> เอาเป็นว่าถ้าออกมาทำการแสดงหรือว่าในเมืองนี้นะครับมีพี่แมวอยู่เป็นคนในเมืองด้วยนะฮะพี่แมวเมาหัวลาน้ำทุกวันฮะ
เธอพร้อมแล้วครับที่จะออกมาทำให้พวกเราตะลึงกัน เนส V เจ็ด
จริงและอะไรก็ดูไม่มันนะจะทำอะไรก็งั้นงั้นไม่เห็นมันน่าสนุก เบื่อเบื่อกำลังจะกลับไปนอนพอดีเธอเดินมาย้อนสอนมาทำให้ฉันสะดุด โดนและโดนและยอมรับว่าโดนนะจะทำหัวใจที่ยังยังมันมันไปทางกระจุก เปลี่ยนเปลี่ยนไม่เอาไม่กลับไปนอนก็เธอตั้งใจไม่ย้อนสอนอย่างนี้ไม่ยอมให้หลุด ตะลึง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 ตึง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  ตึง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 ตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตะลึงเธอมาทำให้ฉันนะตะลึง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 ลุยแล้วมันเจออย่างนี้ต้องลุยดุยดุยเข้าไปคุยเลยต้องลุยให้ถึงที่สุดอะ บอกก่อนไม่ยอมให้กลับไปนอนก็เธอตั้งใจมาย้อนสอนอย่างเงี้ยไม่ยอมให้หลุดอะ จุดจุดจุดโดนเลยนอนเลยยอมรับว่าโดนอะจะทำหมดใจที่ยังยังมันมันจนฉันกระตุก สุดๆยิ่งคุยก็ยิ่งได้รู้จะเป็นอะไรที่อู้หูเล่นเอาตะลึงไม่อยู่ละตะลึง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  ตึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตะลึงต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 ะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตะลึงเธอทำให้ฉันนะตะลึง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  Whoa, go, คนนี้นะ let's go เจอเจอแล้วใจมัน go slow You take my heart and my soul ตรีล่าสุดไล่โอเค bro เฮ้ยเฮ้ยชาตินี้ตะลึงหน่อยแล้ว เธอทำให้ฉันนะ อ้าวอ้าวใครยังไม่ตะลึง commentator ตะลึงหรือยัง เธอมาทำให้ฉันนะ
เนส V เจ็ด ครับ
เมาฮะอา เมา เมาเมาเลยฮะ
นี่นับเป็น นับเป็นโชว์ที่สะพรึมจริงๆคือต้องบอกว่าสะพรึมนะมันมีทั้งตะลึงกับสะพรึงด้วยนะครับอ่าเชิญคุณไก่ครับ
ครับน้องเนสสวัสดีครับเหนื่อยไหม เหนื่อยไหมคะ
ไม่ค่ะ
<laughs> ดีมาก โกหก เอ่อก็สำหรับน้องเนสถือว่าโชว์สนุกนะครับแล้วก็พี่ก็ชอบว่าที่เราเต็มที่อ่ะเราพี่รู้ว่าเราเต็มที่แน่นอน groove ร้องดีขึ้น วันนี้มีปัญหาอย่างหนึ่งคือเวลาเป็น headset เสียงไมค์เนี่ยจะบางกว่ากว่าปกติทุกครั้งที่ที่ใช้ไมค์ handheld คือไมค์ถือนะครับอันนี้เป็นปกติอยู่แล้วมันก็ต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างด้วยเพราะว่ามันจะดูดเสียงเข้ามาทำให้เสียงค่อนข้างบางในแต่ละคนนะครับ สำหรับการร้องก็ก็ถือว่าร้องได้ดีไม่เพี้ยนนะครับแล้วก็ใน groove ใช้ได้ ทีนี้ปัญหามันมีอยู่นิดนึง โอเคได้ พี่รู้สึกว่ามันเครียดไปถึงแม้ว่าจะเล่นกับเราก็จริงแต่ว่าเล่นด้วยสายตาที่แบบความตะลึงนี่มันต้องแบบเจอเทอมตะลึงมันตะลึงด้วย ความรู้สึก อีกแบบหนึ่งอันนี้มันจะตะลึงแบบดุไปนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ พี่รู้สึกว่าท่าเต้นไม่ค่อยเข้ากับอาชีพอะ <laughs> คือคือมันรู้สึกมันมันเออมันตลกมันตลกจริงแต่ว่ามันอาจจะด้วยไม่รู้อะไรมันผิดพลาดขึ้นมานะฮะความรู้สึกคือว่าเวลาเราเต้นอย่างนี้มันน่าจะใส่ชุดแบบเออมันๆหน่อยอ่ะอันนี้เราเป็นชุดที่ค่อนข้างสวยนะครับดูสวยแต่ว่าถ้าเต้นแบบทะลึ่งทะลึ่งเราก็เออก็เลยก็เลยดูขัด
แต่ แต่ว่าหนูมีช่วงสวยตรงตรงนี้ค่ะ
อ๋อเหรอคะโอเคค่ะ
พอดีคุณครูเขาบอกว่าบาร์เทนบาร์บาร์บาร์เทนดี้แบบเนสนะคะก็จะมีสอง character ค่ะ
ค่ะ
ก็คือครูขอตอนแรกเนสจะบอกว่าเนสแบบไม่ไม่อยากเอาสวยอะไรเงี้ยแต่ครูว่าขอแค่สวยตรงนี้ก็พอแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะเข้าใจค่ะโอเคค่ะขอบคุณนะคะที่อธิบายค่ะโชคดีค่ะ
คุณตาตาครับ
สะพรึงดีลูก เอ่อชงอะไรอ่ะเดี๋ยวก่อน หนูชงอะไร พี่ขอพี่ขอสักแก้วหนึ่งถ้ากินแล้วเป็นอย่างนั้นอ่ะเออดีดีพี่อยากมันบ้างแต่พี่มันมากนะขนาดพี่ยังไม่ได้กินเลยนะคะ เอ่อพี่ว่าเนสดีขึ้นเยอะเลยจากที่พี่ไม่ได้มาสองอาทิตย์สำหรับความรู้สึกพี่ เอ่อ วันนี้พี่รู้สึกว่าพี่เคยคือพี่เคยบอกเนสและเรื่องของสายตา วันนี้มันมีสายตาที่พี่รู้สึกว่ามันมีโค้งกับพริบมันมีลูกหูลูกตามากขึ้นน่ะมันมีจริตมากขึ้นและหนูหนูทำได้ดีมากขึ้นตอนหนูเฮหนูก็แบบเออดูเฮอ่ะดูแบบดูแบบทะลึ่งทะลึ่งก็อืมโจ๊ะไปอย่างนี้แต่พอสวยปั๊บอืมจิกเลยอย่างเงี้ยเออพี่ว่าพี่ว่าดี คือ พี่พี่ว่ามันมันมันดีตรงที่ว่าหนูสวยตรงนั้นก็สวยเท่านั้นเถอะลูกเพราะพี่เข้าใจว่ามันก็คง เราเป็นอย่างเงี้ยใช่ไหม เออก็เข้าใจเถอะนะพี่พี่ไก่นะน้องเขาพี่อยากให้คนสวยตลอดเวลาหนูก็สวยให้พี่ตลอดไม่ได้เหมือนกันเนาะ ก็เป็นคน <laughs> แต่แต่พี่ว่ามันน่ารักแล้วก็ดีค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
คุณแมวครับ
ครับเนสพี่ว่าเนสสวยตั้งแต่ต้นเพลงจนจบเพลงเลยครับ ไม่
นี่คืออาการของคนเมานะฮะคนเมา
ไม่ได้ เป็นครั้งแรกที่พี่ดูเนสร้องเพลงสนุกสนุกแล้วพี่สนุกมากนะครับ ถึงขนาดต้องจับโต๊ะไว้พี่กลัวพี่จะจริตพี่จะเปลี่ยนไปคือเนส มีพัฒนาการที่ดีมากนะครับร้องเพลง แต่ก่อนนี้ร้องเพลงเซ็กซี่ก็ดูไม่เซ็กซี่ร้องเพลงสนุกก็ยังดูไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่แต่ว่าครั้งนี้พี่ว่าสนุกขึ้นแล้วก็สนุกขึ้นถึงขึ้นที่สุดด้วยก็คือว่ามีจังหวะที่กระชับ pitch ดีนะครับคือการร้องเพลง dance พี่ขอชมว่าเพลงนี้เป็นเป็นเพลง dance ที่มีการร้องที่กระชับแล้วก็มีระดับ pitch ที่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีพอสมควรนะครับเป็นกำลังใจให้ครับโชคดีครับ
ขอบคุณครับ เนส V เจ็ด ครับ